สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดกลางสินค้าเกษตรอินทรีย์ของดีเมืองสุรินทร์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ ตลาด เกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะ ตลาดผัก ราคาสินค้าปลอดสารราคาถูกนะคะ ที่จัดขึ้นทุกๆวันพุธ เช้าวันพุธและก็เช้าวันเสาร์นะคะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านผักพื้นบ้านนะคะก็จะมีขิงมาขายด้วยนะคะทุกคน ขิงมีทานตะวัน ขิงเท่าไหร่คะ
มัดละ20จ้ะ
ขิงมัดละ20ขิงมานะคะก็จะเป็นส่วนใหญ่ตลาด สินค้าการเกษตรสวนใหม่ก็จะเป็นของพื้นบ้านมากกว่านะคะเพื่อนๆแล้วก็ในราคาที่ย่อมเยานะคะผักกระถินผักสะเดา มะเขือนะคะมีหมดนะคะ10 บาทนะคะทุกคน ค่ะ ความพิเศษของตลาดสวนใหม่นะคะเขาจะมีไก่พื้นบ้านนะคะทุกคน ก็จะมีไก่ พื้นบ้านในราคาย่อมเยานะคะก็จะทำแบบเสร็จมาเรียบร้อยนะคะ มี150 140แล้วแต่กิโลแล้วก็มีไข่ มีขนม นะคะขนมพื้นบ้านนะคะ มาวางจำหน่ายนะคะ ลูกค้าก็จะมาจับจ่ายใช้สอยนะคะในราคาที่ประหยัดนะคะ แล้วก็อาหารดีต่อสุขภาพนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขนมแบบโบราณที่ห่อด้วยใบไผ่หรือว่าเขาเรียกขนม
นมด่าง
ด่างนั่นเองนะคะ
กระทงด่างกระทงด่าง
กินเสิร์ฟกับ น้ำตาลหรือก็งานะคะเป็นบางส่วนนะคะทุกคน ไป ป่าคือลูกคอนะคะ ถุงเท่าไหร่แล้วพ่อวันนี้
10 บาท
10 บาทนะคะ ราคาย่อมเยาเลยนะคะทุกคน ฝั่งนี้ไป นะคะเดี๋ยววันนี้เก็บงานก่อนนะคะ เนี่ยผักสวยๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ กำละ10 บาทชะอมนี่ก็10 บาทเลยหนู ใหญ่มากนะคะทุกคนหน้าฝนทำกำใหญ่เลยว่ากินแบบ จุกๆกันเลยนะคะนี่ จะมีต้นหอมมีผัก พื้นบ้านมามากมายทักทายนะคะแม่สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ โอเค ไปครับ ค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะไก่พื้นบ้านไข่พื้นบ้านแม่สวัสดีค่ะทักทายด้วยแม่เด้อ โอ้มีหมกปลาซิวด้วยหมกยังไงคะเนี่ย
ห่อ20จ้า
หมกละ20นะคะมีป่นอะไร
ปลาทูกับมะเขือจ้า
ป่นปลาทูกับมะเขือโอ้มีไก่ เนี่ย ถึงโลไหมคะเนี่ย
จ้า
ถึงโล มี150ถ้าโล4เหรอโล104เหรอ
วันนี้เราก็ได้ออกแล้วเพราะว่า
อ๋อ ค่ะโอเคค่ะไก่พื้นบ้านเยอะเลยนะคะทุกคน เนี่ยเพื่อนๆถ้ามาก็จะมีผักพื้นบ้านสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ไก่พื้นบ้านปลาตัวใหญ่ๆเลยโอ้โห ปลานี้เป็นตัวเท่าไหร่เนาะปลานี้เนาะ
ตัวละ60
ตัวละ60ตัวละ50นะคะนี่นะคะทุกคน ฮะ
5 บาทครับ
นี่ก็ซุปมะเขือ10 บาทนะคะทุกคน
แต่ก่อน
เดี๋ยวเรามาดูร้าน5 บาทของเรานะคะวันนี้มีผักอะไรมาบ้างนะคะ
5 บาทจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
5 บาทมาหลายปีแล้ว
ค่ะ นี่ร้าน5 บาทแล้ว
คนขายหน้าตาดีไม่มีสิวเซียน
สวัสดีค่ะโอ้ ทักทายนะคะแม่ทักทายทุกๆวันเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ทุกๆวันที่เปิดตลาดนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเปิดแม่นหน่อยก็ไม่ได้นะคุณพี่ก็
วันพุธและวันเสาร์
ค่ะวันพุธวันเสาร์นะวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
ผักป่าผักหลากหลายเหมือนกัน
เนี่ย
ขายไม่ได้
หนูตื่นสายนะ
มาถ่ายทำแต่เช้า เขาเหมาไป USA หมด
นะคะเขาเหมาไปหมดแล้วค่ะเอาไปสหรัฐเหรอมันบ่เหี่ยวกันบ่พ่อ
สหรัฐ นี่ขี้เหล็กเนี่ยโกอินเตอร์ถึง
อ๋อค่ะค่ะ
สหรัฐเลย
เนี่ยอันนี้กำเท่าไหร่
ถุงละ10 บาทสองก้อนก้อนละ 5
ถุงละ 10 บาทกำละ5 บาทถุงละ10 บาทบวบพ่อเท่าไหร่เนี่ย
อันนั้น20 บาท
20 บาทนะคะโอ้บวบเหลี่ยมนะคะอันนี้มาจากไหนของบ้านไหม
เหลี่ยม ในบ้านปลูกสวน บริเวณบ้าน
ค่ะสวนบริเวณบ้าน
ไม่เคยรับจากใครหรอกนะ
น่าละค่ะ
เอง
อันนี้ยัง5 บาทอยู่ใช่ไหม
5 บาท
นี่ค่ะ
5 บาท
อันนี้ขับรถจากตำบลอะไรนะ
ตำบลเทนม
ตำบลีเทมีนะคะเอาผักกำละ 5 บาทมาขายให้กินนะนี่
อำเภอเมืองสุรินทร์
นะคะทุกคนเนี่ยนะคะ
จัดไม่เย็นนี่เองบาท ผักธรรมชาติมาจากอ่างอำปึนอ่างอำปึน
<laughs> ก็อ่างอำปึนนะคะ
ที่ประทับของในหลวงแล้ว
ค่ะโอเค
อาทิตยาภรณ์
อยู่อ่างอำปึนนะคะมา ก็ผักราคาถูก
ประเทศมา
จะไม่ ให้มาถ่ายได้ยังไงล่ะ อ่ะ ก็นี่แหละค่ะก็ของราคาถูกเพื่อนบ้านนั่นเอง
นแรอาทิตยา
จ้าพ่อ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปต่อที่อื่นนะพ่อเด้อ
ครับผมครับ
ค่ะเคลเพื่อสุขภาพนะขายเพื่อสุขภาพตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ลองมาดู
นิ่มๆหน่อย
อันนี้ <coughs> วันนี้เขามีลูกท้อมานะคะ นี่ ลูกท้อมะม่วงนะคะทุกคน นี่เป็นอาหารพื้นบ้านแม่กำลังคุยกับแขก นะคะ ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ มาดูผักพื้นบ้านนะคะ อันนี้แม่มาได้ลูกท้อมาด้วยนะคะ
ส้มโอพอดีกินไหมอ่ะ
ลูกท้อยังรออีกนิดหนึ่งนะคะ ไก่พื้นบ้านเยอะมากเลยวันนี้ ไก่นะ
มันวันเสาร์เข้าพรรษาใช่ไหมคะ
วันเสาร์ไม่ได้ขายใช่ไหม
ขายมั้งยังไม่ถามใครเลย
เพราะว่าวันเสาร์เขาตักบาตรใหญ่นะ
ยังไม่ถามผู้ใหญ่ปัญญาเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะทุกคนนะคะ ข้าวไรเบอรี่นะคะทุกคน ข้าวมะลิแดงนะคะ ข้าวเพื่อสุขภาพ นี่เป็นข้าวสุขภาพนะคะทุกคนเนาะ มันบอกว่ากิโลละ40 บาทนะคะเป็นข้าวมะลิแดงแล้วก็ ข้าวไรเบอรี่นะคะผักพื้นบ้านนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน ค่ะ อันนี้ขนมไทยย้ายมาข้างใน
ย้ายมาข้างในค่ะมัน
แขกตรงนั้นนะคะ
รอไอ้นี้ค่ะทางนี้มันว่าง
วันเสาร์มีตักบาตรบนหลังช้างนะคะหน้าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางไม่แน่ใจว่าตลาดจะเปิดหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าตลาดมีทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะเช้า วันพุธถึงเช้าถึง10 โมงนะคะประมาณนั้นนะคะถ้ามาช้านั้นก็คงจะหมดนะคะ8 โมงก็ของจะวายแล้วนะทุกคนขนาดแอดมินมา7 นาฬิกายังจะไม่ได้ถ่ายเลยนะคะเพราะว่าหมดแล้วนะ พวกผักพวกอะไรนะ ถ้ามาตลาดสวนใหม่ก็มาแต่เช้าๆนะทุกคนนะคะ จะได้ผักสดๆราคาถูกก็ อาหารดีๆทางตลาดใหม่นะคะ ก็ผักนะคะผักมา
แล้วก็คิดว่ากูมีสิทธิ์ ฟ้องกันมาตั้ง3 ศาล2 ปีก่อน
ข้าวเหนียวก็จะนึ่งร้อนๆนะคะมีน้ำพริกนะคะ เดินเข้ามาข้างในนะคะก็จะได้อาหารหลากหลายนะคะทุกคนเนาะ <coughs> ชิมฟรี
น้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าว กาแฟเพื่อสุขภาพครับพี่ นี่นะจ๊ะบำรุงสายตาแก้ชา
โอเค ค่ะอดค่ะ
ไอราดาคอฟฟี่จ้ะ
ไอระดาคอฟฟี่นะคะกาแฟนะ
ใช่จ้ะ
ชงร้อน15 บาทนะคะ
จ้ะชิมได้
ชิมได้นะ
กาแฟดำก็มีจ้ะ20 บาทค่ะ
นี่นะคะชงร้อนเลยเดี๋ยวเดินก่อนนะคะหนู
จ้าเดินก่อนจ้ะ มีหลายอย่างจ้ามีหลากหลายอย่างจ้ะ
น้ำพริกค่ะน้ำพริก เนี่ยมาขายตลาดสด
น้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวก็มีจ้า
เราขายในตลาดสดสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันพุธเธอจะได้ขายไหมนี่เพราะ อีกสองเดือนก็บรรยากาศข้างในนะทุกคนเนาะก็อาหาร ฝั่งนี้ก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ก็อย่าพลาดนะคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนาะ <coughs> วัน ศุกร์ ก็จะมีการแห่เทียนเข้าพรรษา แยกอนุสาวรีย์นะคะ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะขบวนแห่เทียนเข้าพรรษารถแห่เทียนเข้าพรรษาและก็วันเสาร์ก็จะมีตักบาตรบนหลังช้างนะคะก็อย่าพลาดชมกัน นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะขายหมูหรือจะขายผักไหมคุณ
หาของกินจะหิว
เหรอคะโอเค <laughs> ค่ะไปแล้วค่ะ ไม่น่าละแม่ว่าจะเจ้าของหายอ่ะตรงนั้นอ่ะ <laughs> โอเคนะคะป้าย นี่นะคะอาหารผักคุณนะคะ
ก่อนนะจ้า
นะทุกคน ถ้าเราผ่านไปผ่านมาบนสวนสุขภาพความสุขที่จับต้องได้ของ ผู้สูงวัยนะคะสวนะคะเขาก็จะมาออกกำลังกายอยู่ตรงจุดนี้นะ เนี่ยกระบองพกกระบองเป็นอาวุธนะคะทุกคนเนี่ยน่ารักมากนะคะ ความสุขที่จับต้องได้นะคะของกลุ่มผู้สูงวัยนะคะ หลังไวๆไม่รู้ร้านใครป้าอูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ป้าอูไม่ไปตักบาตรบนหลังช้างเลยวันเสาร์เนี่ย
ไม่ใส่อะไรนะ
เขาตักบาตรบนหลังช้างอยู่หน้าศาลา
อ๋อ เสาร์นี้นะเสาร์นี้ที่บ้านต้องแห่เทียนค่ะจ้า
แห่เทียนใช่ไหม
จ้า
พี่อูอยู่วัดไหน
อยู่ วัดสุภาลัยบ้านจิเกคูนท่าสว่าง
อ๋อเหรอคะ โอเคไม่ได้มาขายเพราะว่าในเมืองก็แห่เทียนยิ่งใหญ่เหมือนกัน ทำบุญทำบุญ มีแตงโมนะคะ แก้วมังกรนะคะผลไม้วาคาโดก็มีวางจำหน่ายและอินทผลัมนะทุกคนเนาะ เข้ามานะคะเฮ้ย วันนี้ลงโล180เลยนะ ทุกวันเมื่อวานเราอยู่ตลาด200นะ ผู้ประกอบการอินทผลัมก็คงผลกระทบมากแหละค่ะเพราะว่าราคาเริ่มที่จะ ลงหน่อยนะคะ สวยทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วลูกโตๆด้วยพี่ นะคะ ไก่ต้มสมุนไพรก็มีนะคะจากบ้านตาเตียวนะคะ พ่อค้าไปไหนไม่รู้นะคะเนี่ย เขาก็จะจัดเป็นชุดเป็นชุดแล้วก็เสิร์ฟด้วยพริกนะคะน้ำพริกด้วย มีกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะให้บริการ ไก่ต้มสมุนไพรชุดละ150 บาทนะ ข้าวไรเบอรี่นะคะ เนี่ยนะคะ
วันเสาร์ไปที่อำเภอ
นี่นะคะทุกคนเห็นไหม ข้าว กล้องเพื่อคุณภาพสุขภาพอันนี้คือบรรยากาศตลาดนะคะสวนใหม่ เฉลิมพระเกียรตินะคะ อาหารปลอดผักปลอดสารอาหารสุขภาพนะคะก็มีวางจำหน่ายทุกๆวัน พุธ วันเสาร์นะคะ เราก็พาทุกคนมา ชมนะคะมาเดินช็อปกัน ทุกๆพุธและเสาร์นะคะถ้ามีโอกาสนะคะวันเสาร์ไม่แน่ใจว่าจะได้มาหรือเปล่าเพราะว่าวันเสาร์ตลาด หลายส่วนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
จ้าจ้าเด่น
นี่ ผักเยอะแยะเลยนะทุกคน ชมนะคะบรรยากาศนะคะเลือกได้เลยนะคะเป็นผัก พื้นบ้านราคาถูกนะคะอาหารสุขภาพ ที่ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านเราก็พาเดินตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะตลาดกลางสินค้าเกษตรราคาถูกนะคะผักสุขภาพสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะก็คงจะได้ประโยชน์บ้างนะคะ หากผิดพลาดประการใดแอดมินต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ